แม่ แม่ ทองเจ้าไปไส ในกระเป๋า เจ้าคือบ่ใส่
บ่ บ่อยากใส่
เจ้าบ่ใส่บ่ เออ เขาว่าซั่น แม่ ไปเที่ยวมามื้อคืนเบิดคืน ตั๋วเมียข้อยว่าไปเล่นบัด บัดนี้ข้อยเลยสิยืมทองเจ้าบัดนี้
ยืมไปเฮ็ดจั่งใด
ยืมไปใส่นี่ล่ะ ข้อยยืมไปใส่คือว่าเขาจำทองมาหมานนะแม่นะ ได้อยู่บ่ล่ะ
ได้อยู่ อย่าเอาของข่อยไปจำได้
โอ้ย ข่อยบ่จำหรอก ข่อยเคยไปจำซั่นบ่
ว้าย จักแล้วหาไปจำเนาะ
เออ
ฮะ
เออ นี่ล่ะ ข่อยจะไปโชว์มันนะแม่ คือว่าข่อยหมานมานะ เขาจำข่อยนะแม่ เนาะ เจ้าก็อย่านั่นเด้ เจ้าอย่าสิอันนั้นเด้อ อยู่ซื่อเจ้าหั่น
เบิ่งบักห่านี่ มึงไปเบิดมื้อเบิดคืน บ่มาเฮือนมาซาน มึงไปทางใดนี่บักนี่ มึงมานี่มึงโดนดีแท้
อิหยัง
โดนถือแท้ มึงไปไสมา
โอ้ย ก็ไปเล่นให้โน่
บ่แม่นแล้ว มึงตั๋วกูแน่นอนนะ มึงมานี่
ตั๋วอีหยัง บ่เห็นซะบ่นี่ ข่อยหมานมานี่ บ่เห็นซะบ่นี่ นี่ เห็นบ่นี่ เห็นบ่
โอ้
เงินแสนกว่าบาทเนาะ เฮ็ดจั่งใด๋ข้อยก็เลยซื้อมาใส่
ปาด คือใหญ่แท้
5 บาทเนาะ อีว่าข่อยไปไสมาข่อยก็เล่นเบิดคืน
เปลี่ยนติ
เปลี่ยนหยังอีกอะ
นี่เด้ เอาเส้นนี้ไป เอาเส้นนี้ให้ข่อยติ
โอ้ แต่ซื้อใหม่ๆอยู่ คือจะอยากเปลี่ยนไวแท้
อุ้ย
ไปให้ข่อยใส่นี่ติซั่น
เปลี่ยนซะ เอา
โอ้ย ข่อยใส่จักมื้อก่อนบ่
บ่
โอ้ เปลี่ยนดีบ่ บ่แม่นนะ บ่
เอาเส้นนี้ไป
เดี๋ยวบ่ย้านมันปลอมซั่นบ่
บ่ย บ่ปลอมดอก
ปลอมข่อยบ่ให้คืนเด้
ใส่ ใส่เส้นนั้นนะเจ้า เออ
ได้ละทองของแม่ ยืมของแม่ไปทอง อยู่ไสล่ะ
ทอง
เอานี่เด้ทองข่อย
ของข่อย
บ่ ของแม่ เอามาให้แม่ ของแม่ได้นี่
เจ้าซื้อให้ข่อยบ่แม่นบ่
ของแม่เด้ มาให้แม่ มาให้แม่ มันสิมาเที่ยวหน้าเรือหลาเรือหลาอยู่จังได๋
เอ้า
เอาไป
เจ้าซื้อให้ข่อยบ่แม่นบ่ เมื่อวานนั่นเจ้าซื้อให้ข่อย
มาให้แม่ ของแม่ได้นี่ โอ้ย
บักห่านี่ตั๋วกู